สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูว่าระหว่างมีนปิง ใครขิงเก่งกว่ากัน ระหว่างที่พิธีกรถามก็จะมีอยู่หนึ่งคนที่ตอบแบบขิง แจกขิงไปด้วย จนอีกคนหนึ่งต้องกั้นขำไม่ไหว อดที่จะยิ้มไม่ได้เลยค่ะ มารับชมความน่ารักนี้ได้เลยค่ะ
ไปกินด้วยกันบ่อยใช่ไหมคะสองคนไปกินหมูกระทะด้วยกันบ่อยใช่ไหม
กินหมูทะเหรอฮะ
ใช่
อย่างอื่นก็บ่อย
Món khác cũng thường xuyên đi với nhau à, không phải chỉ mủ cà thá thôi ạ.
Oh. <laughs> Ok, những món khác.
À. Tại vì Vin cũng thích món đó.
หมูทะ
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว Tôi biết rồi.
À.
Hai bạn hay đi ăn với nhau đúng không?
สองคนไปไปกินด้วยกันบ่อยใช่ไหมคะสองคนไปกินหมูกระทะด้วยกันบ่อยใช่ไหม
กินหมูทะเหรอฮะ
ใช่
อย่างอื่นก็บ่อย
Nhưng mà cũng
ปินชอบมีนไหมคะอ่ะหมายถึงก็คือเออไม่ไม่เล่นหมายถึงก็คือแบบชอบเล่นกีฬาเหมือนมีนไหมคะ
ชอบครับผม
อ่าvẫn thích có thích ạ. ชอบอะไรอะคะชอบอันไหน
ชอบอะไรครับ
ชอบอันไหน
ชอบอะไรเหรอ
เออ
ชอบหมด
มีนหรือว่าชอบเล่นกีฬา
ชอบหมด
เออthích hết ạ.
Hết.
ก็เป็น part ที่เราโตขึ้นอีกนิดละคือต้องทำงาน หาเงินเลี้ยงดู
อ๋อก็คือถือว่า
น้องปิง
เป็น
เราเล่นเราเล่นก็ต้องทำงานหาเงินครับผม
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> Thấy sao ạ?
Ngon ngon ngon.
À.